ช่วงนี้รื่นวดีสุวรรณมงคล เลขาธิการ ก.ล.ต. ออกหน้าออกตาถี่เป็นพิเศษ ในงานแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกับหน่วยงานต่างชาติ วันก่อนก็เริ่มต้นกับ MOU ภายใต้กรอบความร่วมมือด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเงิน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านเทคโนโลยีสำหรับการส่งเสริมนวัตกรรมด้านการให้บริการทางการเงิน ซึ่งครอบคลุมถึงเทคโนโลยีทางการเงินหรือว่าฟินเทคและการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการกำกับดูแลหรือว่า RegTech ไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ต่อมาตระเวนตามรอบปี เข้าร่วมนิทรรศการด้านเทคโนโลยีทางการเงินหรือฟินเทคระดับโลก ที่จัดโดย Monetary Authority of Singapore หรือว่า MAS หน่วยงานกำกับดูแลทางด้านการเงินของประเทศสิงคโปร์ โดย ก.ล.ต. เข้าร่วมเป็นปีที่ 3 ล่าสุดเป็นเจ้าภาพเองในเวทีสัมมนาออนไลน์ SEC Thailand International Digital Asset Webinar 2022 ซึ่ง ก.ล.ต. จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Digital Asset Lesson Learned and Moving Forward เพื่อเป็นเวทีในการรับฟัง แลกเปลี่ยนมุมมอง และความคิดเห็นเกี่ยวกับพัฒนาการตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล เห็นขยันเอาการเอางานอย่างนี้ชักจะอยากฟังเนื้อหามุมมอง การพัฒนาวงการตลาดทุน ตลาดคริปโตไทย แต่พอเห็นเนื้อหารายงานข่าวแล้วรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เพราะมีเพียงเนื้อหาภาพกว้าง ถนัดควบคุม สร้างสมดุลจนมีคำถามว่า คนที่จะขึ้นแท่นเป็นตำแหน่งเลขา ก.ล.ต. ในยุคต่อไป ควรจะต้องเข้าใจเทคโนโลยีด้วยหรือไม่ เพราะอำนาจที่ถืออยู่ในมือ ภายใต้กฎหมายตลาดทุน และกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลในยุคอนาคต เป็นเครื่องหมายคำถามต่อนักลงทุนทั่วไปว่า เราควรจะได้ผู้นั่งแท่นคุมกฎที่เข้าใจคำว่าเทคโนโลยีอย่างถ่องแท้ มากกว่าในยุคปัจจุบันหรือไม่ ในเวทีสัมมนาออนไลน์ SEC Thailand International Digital Asset Webinar 2022 เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 เน้นหนักในการแลกเปลี่ยนประเด็นเชิงนโยบาย ต่อแนวโน้มการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลในระดับสากล จากผู้แทนจากหน่วยงานกำกับดูแลภาคการเงินจากสิงคโปร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ และผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล นางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล เลขาธิการ ก.ล.ต. กล่าวว่า ในช่วงที่ผ่านมา สินทรัพย์ดิจิทัลได้รับความสนใจจากผู้คนในหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นภาคการเงิน การลงทุน การธนาคาร การค้าเชิงพาณิชย์ เทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์หรือ landscape ของระบบการเงิน วิถีการประกอบธุรกิจ การทำธุรกิจ และการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คน ทั้งนี้เทคโนโลยีเบื้องหลังสินทรัพย์ดิจิทัลยังเป็นเรื่องใหม่ และอยู่ในระยะเริ่มต้น ผู้เกี่ยวข้องจึงต้องสั่งสมประสบการณ์และติดตามศึกษาอย่างใกล้ชิด ว่าเทคโนโลยีสามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้ใช้งาน และเศรษฐกิจโดยรวมอย่างไร ก.ล.ต. ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแล ก็ต้องติดตามเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการทำธุรกรรม ดังนั้นความท้าทายของหน่วยงานกำกับดูแล จึงเป็นเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างการสนับสนุนให้เกิดนวัตกรรม กับการมีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนที่เหมาะสม ขณะที่ยังสามารถรักษาเสถียรภาพ ความน่าเชื่อถือ และความเชื่อมั่นให้กับระบบการเงินโดยรวมสำหรับบทเรียนจากเหตุการณ์ของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วงที่ผ่านมา ก.ล.ต.เห็นว่ามีส่วนช่วยในการทำความเข้าใจ และการประเมินความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การออกนโยบายการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนที่เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงเชิงระบบ และป้องกันความเสี่ยงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ให้เกิดซ้ำได้อีกในอนาคตสำหรับคำพูดในเนื้อหาข่าวของเลขา ก.ล.ต.ชักจะคลับคล้ายคลับคลาไม่ต่างอะไรตามกฎของหน่วยงานในสิงคโปร์มากนัก อย่าให้นักลงทุนสับสน ตั้งคำถามว่าลอกกฎ MAS หรือ The Monetary Authority of Singapore กันมาหรือเปล่า เพราะในปี 2563 สิงคโปร์ได้ตรากฎหมาย Payment Service Act หรือ PSA หรือกฎหมายบริการชำระเงิน ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์การประกอบธุรกิจของผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับระบบชำระเงินหลากหลายรูปแบบ โดยรวมถึงการกำหนดให้การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Virtual Asset Service Providers เป็นการให้บริการทางการเงินประเภทหนึ่ง ตามกฎหมายที่ต้องได้รับอนุญาตจาก MAS หรือ The Monetary Authority of Singapore และที่ผ่านมา MAS ก็ได้ให้ใบอนุญาตในหลายรูปแบบแก่ตลาดคริปโตในประเทศ เพื่อหวังจะดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศ ช่วงต้นปี 2565 พบว่า MAS ได้มีแผนขยายขอบเขตการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล โดยเพิ่มประเด็นการให้ความคุ้มครองผู้บริโภค จากการลงทุนในคริปโต เช่น จำกัดการโฆษณาในบางลักษณะที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคริปโต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขึ้นโฆษณาผ่านตู้ ATM ที่มีการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งก.ล.ต.ก็ได้ควบคุมการโฆษณาเมื่อ 1 กันยายน 2565 ตามหลัง MAS ทั้งการโฆษณาในเชิงแจ้งความเสี่ยงชัดเจน และมีการต้องแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการโฆษณา และค่าใช้จ่ายในการโฆษณา รวมถึงรายละเอียดการสร้างบุคคลที่มีผลต่อการตัดสินใจต่อผู้ใช้บริการ ขยายความว่าหากจ้างบล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ต่อ ก.ล.ต.ตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและเงื่อนเวลาที่กำหนด ซึ่งไม่ต่างจาก MAS ที่ไม่อนุญาตใช้อินฟลูเอนเซอร์นี่เราเดินตามหลังชาวบ้าน จนสังคมถามกันอย่างกว้างขวางว่าภาวะการนำของ ก.ล.ต.อยู่ตรงไหน จะตามใครไปทุกเรื่องเลยหรือไม่ และเลือกวิธีการเดินตามแบบเซฟตัวเองไว้ก่อนทุกเรื่อง โดยไม่คำนึงถึงการพัฒนาระบบนิเวศในวงการเทคโนโลยีหรือไม่ โดยเอาที่ตนเองปลอดภัยไว้ก่อน ประเทศล้าหลังช่างหัวมัน แต่แล้วผลงานความเข้มงวดที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะทำให้นักลงทุนปลอดภัยภายใต้กฎหมายที่ ก.ล.ต.มีอำนาจ ทั้งกรณีหุ้นมอถล่มโบรกเกอร์ เบี้ยวชำระค่าดันราคาหุ้น กรณีนักลงทุนเจ๊งในโปรแกรมล็อกเหรียญฝากเงินของซิปเม็ก 2,000 ล้านบาท และยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า มีผู้ลงทุนเสริมสภาพคล่องตามข่าวลือแล้วหรือไม่ อีกประการหนึ่ง การควบคุมวงการคริปโตอย่างตันๆที่ผ่านมา ก็ไม่สามารถระงับยับยั้งกระดานเทรดต่างชาติ ที่มีออปชั่นให้เลือกใช้เครื่องมือทางการเงินที่เสี่ยงเจ๊ง มากกว่ากระดานเทรดไทยได้เลย นอกจากปล่อยให้ต่างชาติตีตลาดคนไทย ดูดเงินนักลงทุนไทย แล้วยังสามารถควบคุมได้เต็มที่ นี่เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบดำหรือไม่แปลกใจ ทำไมการเลือกออกกฎระเบียบแก้กฎหมายส่อแววเดินตามรอยสิงคโปร์ที่ประเทศเขามีรายได้จากโลจิสติกเป็นหลัก จุดแข็งจุดอ่อนในวงการตลาดทุนตลาดคริปโตสู้ประเทศไทยไม่ได้ ก.ล.ต.หากฝันใหญ่ว่าประเทศไทยสามารถเป็นฐานดึงดูดเม็ดเงินต่างชาติ หากต้องการเป็นผู้นำที่ดี อาจจะต้องเปรียบเทียบ สอบถาม ทำเวที สร้างการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนมากกว่าการคิดเองเออเอง เซฟตัวเองเป็นพอ ไม่พัฒนาช่างหัวมัน ดังนั้นทางออกที่มากด้วยวิสัยทัศน์ทำให้นักลงทุนจำนวนมากชายตามองไปที่ฮ่องกงเป็นแบบอย่างฮ่องกงประกาศปรับแผนการแข่งขันตลาดคริปโต โดยมีการวางแผนปรับปรุงข้อกฎหมายหลายอย่าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักลงทุนรายย่อย สามารถเทรดคริปโตได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย ตามกลยุทธ์เมืองท่าเขตปกครองเศรษฐกิจพิเศษ หลังจากที่จีนแผ่นดินใหญ่ออกมาตรการคุมเข้ม จำกัดการใช้และการเข้าถึงคริปโต และการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ฮ่องกงได้มีการพิจารณาถึงโครงการออกใบอนุญาตสำหรับแพลตฟอร์มคริปโต ที่จะมีการกำหนดบังคับใช้ในเดือนมีนาคมปี 2566 นี้ ซึ่งจุดประสงค์ของกฎหมายที่ปรับปรุงนี้จะอำนวยความสะดวกให้นักลงทุนรายย่อย สามารถเทรดคริปโตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายบนพื้นที่เมืองท่าเขตปกครองเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อหวังว่าจะเป็นศูนย์กลางการลงทุนคริปโตแห่งใหม่ของเอเชีย เพื่อสร้างการแข่งขัน และดึงส่วนแบ่งการตลาดกระดานเทรดคริปโต นอกเหนือจากกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง ที่พยายามสร้างศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลแห่งใหม่ และเพื่อให้นักลงทุนในประเทศจีน และนักลงทุนจากต่างประเทศ สามารถเข้ามาลงทุนได้ง่าย และเพื่อให้เม็ดเงินในอุตสาหกรรมคริปโตไหลออกไปยังเขตพื้นที่อื่นน้อยที่สุด โดยขณะนี้กฎหมายฉบับดังกล่าวอยู่ในช่วงของการทำประชาพิจารณ์ ซึ่งคาดว่าจะสามารถสรุปรายละเอียดเสร็จได้ทันตามกระบวนการ ดูเหมือนว่ากฎระเบียบในประเทศไทยที่ยุบยับไม่เอื้อเท่าที่ควรต่อการพัฒนาเทคโนโลยี จะด้วยความไม่เข้าใจของผู้คุมกฎไทย หรือการปิดหูปิดตา เอาปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนหรือไม่ อาจทำให้บ้านเราต้องสูญเสียโอกาสเป็นศูนย์กลางการเทรดคริปโตที่น่าเชื่อถือไปส่อเค้าแล้วว่าเอกชนไทยบางราย เริ่มให้ความสนใจลงทุนในฮ่องกง เพราะมองว่าเป็นพื้นที่เหมาะแก่การลงทุน เปิดกว้างในสุจริตชน นักลงทุนสามารถเป็นจุดแข็งของในภูมิภาคอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งที่ในด้านการลงทุน แม้ประเทศไทยมีความก้าวหน้ามากกว่าฮ่องกง กฎระเบียบไม่ควรก้าวล้ำกว่าเทคโนโลยี ส่วนอนาคตในวงการคริปโตเคอเรนซีเวลานี้แม้จะมีเหรียญของกระดาษเทรดต่างชาติล่มสลายไปบ้าง แต่นี่คือโอกาสสำคัญในการชะล้างสิ่งปฏิกูลในวงการให้เหลือเพชรแท้ โรเบิร์ต กิโยซากิออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้จัดรายการวิทยุ I Heard และ Mark Moss ผู้เขียน Uncommunist Manifesto ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ใจความโดยสรุปว่า แม้ว่า FTX เกิดวิกฤตล่มสลายลงทำให้เกิดผลกระทบต่ออุตสาหกรรมคริปโต แต่ผมยังคงเชื่อมั่นในบิตคอยน์ในทำนองที่ว่าบิตคอยน์ไม่ใช่แซมแบงค์แมนฟรายเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของการล่มสลายของ FTX